สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับนุ่น เพ็ญศศิธร จำปาพันธ์กับ Tech by True Digital Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้ฟังกันค่ะ และวันนี้เช่นเคยค่ะ นุ่นอยู่กับ Big Team Editor ของ Tech by True Digital ที่จะมาร่วมพูดคุยกับนุ่นด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กโชติ ทวีวัฒนพงศ์จาก True Digital Group ครับ พบกันเช่นเคยใน Tech by True Digital Podcast ด้วยความที่เราพบกันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมซึ่งเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทั่วโลก
ค่ะ อือหือ
หรือที่เราเรียกว่า Pride Month นั้น Podcast ของเราในตอนนี้เลยจะมาร่วมเฉลิมฉลองนะครับผม Pride Month ด้วย Original Series Beyond Gender ก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศครับผม
ค่ะ
โดยในซีรีส์ Beyond Gender นี้เรามีจำนวน 2 ตอนตลอดเดือนมิถุนายนนะครับผม โดยตอนแรกเราจะพาไปรู้จัก
ค่ะ
Innovators ในแวดวงเทคระดับโลกที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนและสังคมโดยก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศนะครับผม และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้เป็นตัวเองในแบบที่ไม่มีสิ่งใดมาเป็นกำแพงขวางกั้นความรู้ความสามารถ และตอนที่2นะครับผมเราไปดูกันว่าสวัสดิการของบริษัทเทคทั่วโลกรวมถึงที่ไทยเปิดรับความหลากหลายของอัตลักษณ์ทางเพศ ไม่ว่าเป็นเพศใดก็ทำงานได้อย่างสนุกสบายใจแบบไม่มีอะไรมากั้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ
โดยเราเริ่มกันที่ตอนแรกก่อนกับตอนนี้นะครับผมรู้จัก
อือหือ
4 Innovators สายเทคที่ก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศ โดย 4 Innovator สายเทคที่ออกมายืนหยัดความเป็นตัวเองทั้ง 4 ท่านนี้ ได้เปิดเผยอัตลักษณ์ทางเพศ ด้วยความสมัครใจหรือ Come out ด้วยตัวเองเพื่อให้สังคมก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศนั่นเองครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ละท่านเดี๋ยวจะให้นุ่นช่วยเล่าให้ฟังนะครับผมว่าแต่ละคนเขาก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศอย่างไรบ้างนะครับผม
อือหือ อือหือ
โดยเราเริ่มกันที่คนแรกก่อนคุณวิเวียนหมิงครับผม
ค่ะ คุณวิเวียนหมิงนะคะ ให้คำจำกัดความเขาก่อนเนาะบิ๊กว่าเป็นคุณแม่สตรีข้ามเพศ
ครับ
เป็นนักประสาทวิทยาและเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI ด้วยค่ะ ถ้ายังจำกันได้นะคะ Tech by True Digital เนี่ยเคยเล่าถึงคุณวิเวียนหมิง แต่ว่าตอนนั้นนะคะบิ๊กเล่าในบทบาทเป็นคุณแม่ผู้สร้างพลังธรรมดาแสนพิเศษนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม
เราเล่าไปในตอนที่เป็นช่วงวันแม่เนาะนอกเหนือจากการเป็นคุณแม่ผู้ไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดของลูกด้วยการคิดค้นแล้วก็พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เพื่อมาแก้ไขปัญหาการเจ็บป่วยของลูกแล้วนะคะ คุณวิเวียนหมิงเนี่ยยังเป็นสตรีข้ามเพศที่เปิดเผยตัวตนมาตั้งแต่ปี
อืม
2005 และเธอนะคะก็เคยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน
ครับ
100 ผู้หญิงของ BBC ที่ถ่ายทอดบทบาทของหญิงแกร่งแห่งศตวรรษที่ 21 นะคะ และก็ยังเป็น The Outstanding List LGBT Leaders and Allies Today นะคะ โดย Financial Times ในปี 2017 ด้วยค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดาเลยนะครับแค่นุ่นเกริ่นขึ้นมา
เธอมีความรู้ความสามารถเยอะจริงๆเนาะ
ครับผม
ซึ่งวิเวียนหมิงค่ะ เป็นนักประสาทวิทยา เป็นผู้เชี่ยวชาญ AI นะคะ เธอทำอะไรบ้างเนาะ ปัจจุบันนี้เธอเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง แล้วก็เป็นผู้บริหารของ Sogo Labs นะคะ ในเบิร์กลีย์ แคลิฟอร์เนีย ที่นิยามความเป็นตัวเองว่าเป็น a mad science incubator คือเขามุ่งเน้นการใช้ machine learning ใช้แบบ neuroscience หรือว่าประสาทวิทยาเนี่ยรวมไปถึงวิชาเศรษฐศาสตร์มาประยุกต์ร่วมกัน
ครับ
เพื่อที่จะสำรวจความเป็นไปได้ของศักยภาพมนุษย์ในอนาคตแบบ
อืม
คนคนนึงเนาะจะมีความแบบเขาเรียกอะไรมี
ครับ
potential เยอะขนาดไหนเขาก็ใช้
อืม
machine learning ใช้ neuroscience แล้วก็เศรษฐศาสตร์นี่แหละมาประยุกต์ร่วมกัน
ครับผม
ทีนี้งานของเธอเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ งานของคุณวิเวียนหมิงเนี่ยเกี่ยวข้องกับการวิจัยและนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างเช่น เครื่องปั๊มอินซูลินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 ที่ตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ แล้วเครื่องนี้ก็ทำหน้าที่ปล่อยอินซูลินเข้าสู่ร่างกาย เลียนแบบการทำงานของตับอ่อน โดยที่ใช้ AI เนี่ยเรียนรู้ว่าจะจับคู่ระดับอินซูลินในร่างกายของผู้ใช้งาน กับอารมณ์กับกิจกรรมว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องปล่อยอินซูลินนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็ยังเป็นคนพัฒนา Super Glass นะคะร่วมกับ Google ซึ่งเป็นโปรเจกต์พิเศษให้ CIA ที่ต้องการอุปกรณ์ AI เพื่อที่จะมาวิเคราะห์การแสดงออกสีหน้าท่าทางแบบเรียลไทม์เพื่ออะไรเพื่อตรวจจับการโกหกนะคะ ซึ่งในภายหลังเนี่ยเจ้า Super Glass เนี่ยก็ต่อยอดมาเป็นแว่นตาพิเศษให้กับผู้ที่มีอาการออทิสติก แว่นนี้ก็จะช่วยประมวลผลให้ผู้สวมใส่เนี่ยรับรู้ว่าคนที่อยู่ต่อหน้ากำลังมีความรู้สึกยังไง ก็ทำให้คนที่ใส่แว่น คนที่มีอาการออทิสติกเนี่ยเขาเข้าใจผู้คนได้มากขึ้นที่กำลังคุยด้วยกำลังปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ
หากใครติดตาม Tech by True Digital Podcast ของเราเป็นประจำนะครับผมน่าจะจำได้ว่าทั้ง2
อือหือ
Innovation นี้ที่นุ่นเล่าให้ฟังนะครับผมคุณวิเวียนหมิงได้พัฒนาเพื่อลูกๆของเธอด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากและเราได้เล่าเรื่องราวของเธอไว้ในเดือนวันแม่เมื่อปีที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ฟังที่สนใจสามารถย้อนกลับไปฟังได้ตามช่องทาง Podcast ของเราเลยนะครับผม
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะบิ๊กก็นอกจาก2 innovation นั้นแล้วนะคะ เธอก็ยังได้พัฒนา Muse ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ Machine Learning เนี่ยที่จะแนะนำกิจกรรมให้กับผู้ปกครอง
อืม
ว่าให้ลูกไปเล่นกิจกรรมไหนดีนะเพื่อที่จะเหมาะสมกับลูกของคุณ
อ่า
เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะแบบยิ่งเพิ่มพูนศักยภาพของลูกให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนะคะ คุณวิเวียนหมิงเนี่ยเขาใช้ชีวิตคู่อยู่กับภรรยานะคะ ที่มีลูกด้วยกันก่อนการเปลี่ยนเป็นสตรีข้ามเพศนะคะ ซึ่งก็ต้องชื่นชมเนาะว่า
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเนี่ยความรักก็ยังมีให้กันอยู่ ทั้งคู่เนี่ยก็นำประสบการณ์ของการมีอัตลักษณ์ทางเพศในแบบที่เป็นตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนเป็นสารตั้งต้น การคิดค้นนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มศักยภาพของคนนะคะ ซึ่งเธอมองว่าเป็นทรัพย์สินที่ดีที่สุด
อืม
เค้นออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะวิเวียนหมิงเนี่ยก็คือตัวอย่างของการไม่นำอัตลักษณ์ทางเพศมาเป็นตัวขวางกั้นในการตระหนักถึงศักยภาพแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของผู้คนให้สูงที่สุด
ครับผม ต่อกันด้วยท่านที่2เลยนะครับผมคุณออเดรถังนะครับผมพวกเราอาจจะคุ้นหูชื่อนี้เพราะว่าคุณออเดรเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันนะครับผม
อือฮึ ค่ะ
และเป็นอีกคนหนึ่งคนที่มีความสามารถมากๆแถมเรื่องราวของคุณออเดรและคนรอบข้างต้องบอกเลยว่าน่านับถือมากๆสำหรับในเรื่องการก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศครับผม
ใช่แล้วค่ะ เราคุ้นหูกันมากขึ้นตั้งแต่เธอก้าวขึ้นมาเป็น รัฐมนตรี
ครับผม
ดิจิทัลไต้หวันเนาะ ออเดรถังเนี่ยให้คำจำกัดความว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลไต้หวัน สตรีข้ามเพศ และนักปฏิวัติดิจิทัลค่ะสำหรับคุณออเดรถังแล้วนะคะ เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็เป็น civil hacker อัจฉริยะที่เข้าสู่แวดวง tech มาตั้งแต่อายุ 12 เลยนะบิ๊ก
โอ้
คือยังเด็กมาก ตอนนั้นเนี่ย อายุ 12 ก็เขียนโปรแกรม Perl ด้วยตัวเองแล้ว แล้วพออายุ 15 เนี่ย ก็ไปพัฒนา Search Engine สำหรับภาษาแมนดารินจนสำเร็จด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วพอ 16 ก็เปิดบริษัทคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเอง แล้วก็ก้าวข้ามไปอีกเขาเรียกนะซีกโลกหนึ่งเลย ไปซิลิคอนวัลเลย์ด้วยอายุแค่ 19 ปี
โอ้โฮ
เป็น Developer ให้กับบริษัท IT ยักษ์ใหญ่หลายแห่งรวมถึง Apple ด้วยนะคะ ที่ Apple เนี่ยออเดรถังเนี่ยเขาดูแลโปรเจกต์ Advanced AI เป็น AI ขั้นสูง
ครับผม
แล้วก็เป็นผู้พัฒนาระบบ Virtual Personal Assistant แล้วก็ Siri ที่เราใช้กันเนี่ยทุกวันนี้อีกด้วยนะคะ
อา
คือสำหรับคนในแวดวง tech ในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยอาจจะรู้จักออเดรถังมานานแล้วแหละ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนอกวงซิลิคอนวัลเลย์ด้วยการที่ตอบรับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไต้หวันนะคะ
ครับ อืม
ภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเมื่อปี 2016 เนาะ
ครับผม
ตอนนั้นก็คือฮือฮาเนาะถ้าพี่ยังจำได้ทุกคนจะพูดถึงเธอ
ครับ อาใช่
ว่าเธอเป็นรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุด แต่ว่าเพศของเธอเนี่ยถูกระบุไว้บนบัญชีรายชื่อรัฐมนตรีว่า none หรือว่าไม่ระบุเพศนั่นเอง
อืม
ถามว่าเธอก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศยังไงนะคะ เธอใช้ความรู้ความสามารถขับเคลื่อนนวัตกรรมทางสังคมเพื่อแก้ไขปัญหาที่มีอยู่จริงในสังคมด้วยเทคโนโลยี สร้างรัฐบาลที่โปร่งใสตรวจสอบได้ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนด้วย Open Data แล้วก็เปิดพื้นที่แชร์ความคิด แล้วก็ข้อมูลเพื่อนำมาพัฒนาไต้หวัน
ครับผม
นอกจากงานที่ทำในรัฐบาลแล้วเนี่ย เธอก็มีงานนอกด้วย เป็นที่ปรึกษาให้กับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า We Taiwan นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมเสนอกฎหมาย แล้วก็เป็นเหมือนเป็นแบบเวทีให้ถกเถียงอะ่ะ เพื่อที่จะแบบไปต่อยอดให้ผู้กำหนดนโยบายออกกฎหมายได้ตรงตามสถานการณ์ แล้วก็ความต้องการของสังคมที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่นนะคะบิ๊ก ไต้หวันก็จะมีปัญหาคล้ายกับบ้านเราแหละที่เหมือนกับว่ามีคนขับแท็กซี่เนาะที่เขาลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
อา ครับผม
ในขณะเดียวกันก็มีสตาร์ทอัพอย่างเช่น
อืม
Uber หรือว่าหลายๆหลายๆยี่ห้ออย่างเงี้ยที่ขึ้นมา
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาข้อกฎหมายว่าเอ้ยคุณเป็นรถเถื่อนหรือเปล่า ในขณะเดียวกันแท็กซี่เขาก็ลงทะเบียนถูกต้องใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แท็กซี่อย่างเดียวไง เขาก็เลือก Uber หรือว่าเลือกยี่ห้ออื่นๆด้วย
ครับผม
เนี่ยแพลตฟอร์มนี้แหละค่ะเขาเปิดให้คนเนี่ยมาร่วมเสนอกฎหมายแล้วก็ถกเถียงกัน จนในที่สุดเนี่ยก็สามารถออกกฎหมายเพื่อให้ประโยชน์ทั้งกับแท็กซี่ แล้วก็ให้ประโยชน์ทั้งกับสตาร์ทอัพที่ต้องการจะทำบริการรถขนส่ง รถรับส่งได้จริงด้วย เนี่ยค่ะ
อ๋อ
เป็นตัวอย่างของการที่แบบ เขาเรียกอะไรเปิดพื้นที่ให้คนนำมาถกเถียงกันแล้วก็สร้างสังคมที่ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งนอกเหนือจากนี้ผลงานอันโดดเด่นของออเดรถังในตำแหน่งรัฐมนตรีดิจิทัลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่นำเทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการโควิด -19 ช่วงนั้นเนาะทำให้ไต้หวันเนี่ยสามารถเป็นประเทศแรกๆเลยที่ควบคุมโรคระบาดได้ดีมากๆแล้วเขาก็สร้างประเทศด้วยนวัตกรรมจากการมีส่วนร่วมของประชาชนมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Mask Map เราน่าจะเคยได้ยินข่าวแหละช่วงนั้นเนาะช่วงที่มีโควิดช่วงที่หน้ากากเป็นที่ต้องการนะคะไต้หวันทำไงไต้หวันเขาแสดงแผนที่พิกัดหน้ากากให้ข้อมูลร้านค้าที่มีสต็อกหน้ากากอนามัยแบบเรียลไทม์เลยเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะลดความแตกตื่นในการออกไปกักตุนหน้ากากของประชาชนให้ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยบิ๊กเข้าไปตรวจสอบได้เลยว่าร้านใกล้บ้านเนี่ยมีหน้ากากไหมถ้าเกิดไม่มีอ่ะไปตรงไหนที่ใกล้เราที่สุดจะได้ยังไม่ต้องออกไปวันนี้ออกไปพรุ่งนี้ก็ได้หรือถ้าออกไปวันนี้ออกไปจุดนั้นเลยจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบติดเชื้อในที่สาธารณะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขายังถือว่าเป็นการโชว์ความโปร่งใสของรัฐบาลในการกระจายอุปกรณ์ป้องกันโรคแล้วก็ยังเชื่อมต่อข้อมูลด้วยว่า
อา ครับ อา อ๋อ
แล้วหน้ากากของประชาชนเนี่ยมันมีเพียงพอไหมเพื่อที่จะมาวิเคราะห์การเข้าถึงหน้ากากอนามัยอย่างทั่วถึงด้วยค่ะนอกจาก Max Map แล้วเนี่ยเขาก็มีระบบจองฉีดวัคซีนที่เลือกวัคซีนได้แล้วก็เหมือนไม่ต้องลุ้นหน้างานว่าเราจะไปได้อะไรเลือกได้เลยแล้วก็มีระบบเตือนเมื่อถึงวันนัดหมายไม่โดนเทแน่นอนนะคะมีระบบติดตามผู้ป่วยโควิดที่เขาไม่ได้ให้เฉพาะสมาร์ทโฟนเท่านั้นเนาะเขานึกถึงว่า
ครับ อา <chuckles> อา
โทรศัพท์รุ่นธรรมดาที่อาม่าใช้อ่ะก็ต้องติดตามได้ด้วยเขาก็
อาดีมากๆ
ใช่เขาทำตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงสมาร์ทโฟนเขาก็มั่นใจด้วยว่าข้อมูลที่เขาติดตามผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกส่งไปยัง third party หรือว่ากลุ่มธุรกิจที่หาผลประโยชน์แอบแฝงนะเพราะว่าก็จะต้องถูกลบภายใน28วันคนก็แบบมั่นใจมากขึ้น
อ๋อ ครับผม
เนาะ มีศูนย์ตรวจสอบข้อเท็จจริงออนไลน์ช่วงโควิดอ่ะจะเป็นช่วงที่ไม่ว่าประเทศไหนแหละบ้านเราเองก็ตามมี fake news เยอะ
ครับ
มีความสับสนของข้อมูลช่วงการระบาดว่าเอ๊ะต้องทำแบบนั้นต้องไปที่นั่นที่นี่หรือว่าต้องรีบไปกักตุนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็ใช้กลยุทธ์แบบ humor over rumor เลือกจัดการ fake news ด้วยอารมณ์ขันผ่อนคลายความตึงเครียดของคนในเวลานั้นแล้วก็เหมือนแบบหยิบเอากับกระแสรู้ว่าคนชอบเล่นกับภาพมีมในออนไลน์ใช่ไหม
อาครับผม
ก็เอามีมมาใช้ให้คนแบบว่าแชร์ข่าวที่ถูกต้องแชร์แล้วก็อ๋อโอเคลดการตื่นตระหนกแล้วก็สร้างข่าวที่แท้จริงได้นะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดนอกเหนือจากโควิดเนาะก็จะมีเรื่องที่พยายามสร้างประเทศด้วยนวัตกรรมก็คือเขาจัด Presidential Hackathon เป็นโครงการที่เปิดพื้นที่ให้นักสร้างสรรค์โปรแกรมเมอร์ผู้ที่สนใจทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะ
ครับผม
มาเสนอไอเดียเพื่อสร้างนวัตกรรมที่แก้ไขปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นของไต้หวันโดยที่ไอเดียที่ชนะรางวัลอ่ะก็ไม่ได้เป็นแค่ไอเดียลอยๆเฉยๆจะถูกนำไปพัฒนาเป็นโครงการให้เป็นจริงภายในระยะเวลา 12 เดือนด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหรือว่าข้อกฎหมายต่างๆนะคะซึ่งเขาก็จัดขึ้นทุกปีจนปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลากว่า
อืม
5 ปีแล้วด้วยค่ะ
โอ้โฮดีมากๆเลยครับผม
ค่ะก็ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าออเดรถังเนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีข้ามเพศผู้เข้าอกเข้าใจปัญหาสังคมเนาะแล้วเขาก็เชื่อมั่นในการปกครองแบบประชาธิปไตยก็คือเสียงข้างมากก็จริงแต่ว่าไม่ลืมให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาของเสียงข้างน้อยหรือว่าคนกลุ่มน้อยอย่างเช่นเธอเองเนี่ยมายกระดับเพื่อความเท่าเทียมนะคะต้องเรียกได้ว่า เป็นผลสำเร็จร่วมกันของตัวเธอเองที่ก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศและคนรอบข้างด้วยค่ะบิ๊กที่ไม่นำเรื่องเพศเนี่ยมาเป็นตัวขวางกั้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละยอมให้เธอที่เป็นสตรีข้ามเพศอ่ะขึ้นเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนาะก็ถือว่าเป็นการที่แบบมองหาคุณค่าร่วมกันของคนดีกว่าในสังคมเพื่ออะไรเพื่อนำไปสู่การสร้างสังคมที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่า ครับผม อืม ครับผม ครับแต่ก็ต้องขอหมายเหตุเพิ่มเติมไว้จากที่นุ่นเล่าด้วยนะครับผมว่าเรื่องการยอมรับความหลากหลายทางเพศของไต้หวันเนี่ยเป็นที่น่าชื่นชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะไต้หวันเป็นประเทศแรกในเอเชียที่อนุญาตให้มีการจดทะเบียนสมรสของบุคคลเพศเดียวกันได้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
และมีระดับความเท่าเทียมทางเพศสูงเป็นอันดับ6ของโลกเลยนะครับผมและถือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียด้วย
อันนี้ก็ต้องชื่นชมไต้หวันด้วยเนาะ
ใช่ ครับผม
ค่ะ
เรามาต่อกันที่ท่านถัดไปเลยนะครับผมซึ่งถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จักกันแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือคุณทิมคุกครับ CEO ของ Apple ครับผม
โอเคทีมคุก CEO Apple ร้องอ๋อกันแน่นอนนะคะ
ใช่
ชื่อชั้นของทีมคุกเนี่ยเขาก็โลดแล่นอยู่ในแวดวงเทคมานานเนาะก่อนที่จะขึ้นเป็น CEO Apple เนี่ยก็ เป็น Chief Operating Officer หรือว่า COO ให้กับ Apple มาก่อนแล้วก็ด้วยความที่พอขึ้นมาเป็น CEO Apple นะคะก็พาบริษัทไปแตะมูลค่า3ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกซึ่งก็สูงที่สุดในประวัติการณ์ชนิดที่ว่าเมื่อสตีฟ จ็อบส์เนี่ยกุมบังเหียนอยู่ยังไม่สามารถทำได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็พูดง่ายๆไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเขาหรอกเนาะที่มีอิทธิพลต่อแวดวงเทคโนโลยีของโลกใบนี้ซึ่งความเป็นตัวตนของทีมคุกอะค่ะเขาก็ได้เผื่อแผ่อิทธิพลไปยังชุมชน LGBTQ จากการออกมาเปิดเผยถึงรสนิยมทางเพศของตัวเองเมื่อปี 2014 ด้วยนะคะออกมาคัมเอาท์เองเลย
ครับ
ผ่านบทความที่ชื่อว่า Tim Cook Speaks Up บน Bloomberg Business Week นะคะทีมคุกเขียนเลยว่าตัวเองเป็นเกย์แล้วก็ภาคภูมิใจเรียกได้ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งเวลานั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความกล้าหาญที่ทีมคุกเองต้องเผชิญกับอะไรบ้างกับแรงเสียดทานของสังคมเนาะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องกับ
อ่า
Apple เพราะว่า Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดอันดับต้นๆของโลกไม่น้อยก็เป็นไปได้ว่าทางสังคมหรือทั้งผู้ถือหุ้นเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ยอมรับกับความหลากหลายทางเพศแต่ว่าทีมคุกเขาบอกเอาไว้ว่าเขาให้คำจำกัดความการออกมาเปิดเผยตัวตนของตัวเองในครั้งนั้นนะคะว่าเป็น an increasing sense of duty หรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นสำนึกเพื่อคนในชุมชน LGBTQ+ community ของเขาเอง
ครับผม
ก็ในช่วงนั้นปี 2014 เนี่ยเป็นช่วงที่ สหรัฐอเมริกากำลังผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ ทิมคุกเขาออกมาเปิดเผยตัวตน ทั้งที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่พยายามในการรักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองมาตลอดชีวิตการทำงานเลยก็ถูกจับจ้องมาตลอดเนาะอยู่บนสปอตไลท์แต่เขาก็มองค่ะว่าการเปิดเผยรสนิยมทางเพศของคนแบบเขานี่แหละที่เป็น
ใช่ครับ
CEO Apple เนี่ยน่าจะมีความหมายต่อผู้คนในสังคมไม่น้อยเนาะ
ครับ
น่าจะช่วยผลักดันความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นได้รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับคนทุกวัยเพราะว่าเหมือนจุดเปลี่ยนจริงๆอ่ะที่ทำให้เขาตัดสินใจอ่ะมีเด็กคนนึงเป็นแบบเยาวชนนี่แหละเขียนจดหมายมาหาทิมคุกเล่าว่าเขารู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจต่อตัวตนแล้วก็อัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองแบบตัวเองไม่ได้เป็นแบบสเตรทว่างั้นเถอะ
ฮะครับผม
ก็เลยทำให้ทิมคุกรู้สึกว่าเอ้ย เขา อยากให้คนที่มีรสนิยมทางเพศหลากหลายอ่ะไม่ถูกมองเป็นตัวประหลาดไม่ถูกกดขี่
อืม
เพื่อที่จะแบบให้ความชอบส่วนบุคคลเนี้ยมันกลายเป็นสิ่งธรรมดาสามัญที่ควรจะยอมรับกันได้แล้วก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบออกมา come out ซึ่งความกล้าหาญในการออกมา come out ของทิมคุกนะคะก็ได้ปรากฏชัดแล้วว่า ตัวเขาเองเนี่ยไม่แค่ก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศแต่ยังสนับสนุนให้สังคมยอมรับความแตกต่างหลากหลายของเพศสภาพที่ไม่ควรเป็นกรอบกำหนดความสามารถของคนหรือกระทั่งความเป็นคนคนหนึ่งด้วยค่ะ
อืมครับผมและมาถึงท่านสุดท้ายนะครับผมคุณแอนเมชางครับ
โอเคสำหรับแอนเมชางนะคะเราให้คำจำกัดความว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมทางสังคมเป็นผู้สนับสนุนการพัฒนาระดับโลกค่ะแอนเมชางนะคะปัจจุบันเป็น CEO ของ Candid นะคะซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่รวบรวม Data ในรูปแบบต่างๆเพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ในภาคสังคมอย่างเช่นรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรแยกตามหมวดหมู่แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มให้ผู้ที่ต้องการเหมือนแบบ funding อ่ะขออยากจะดึงดูดนักลงทุนหรือต้องการระดมทุนสำหรับโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือสังคมทั่วโลกนะคะแล้วก็ปัจจุบันเธอก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐด้านสตรีและเทคโนโลยีหรือว่าเป็น Senior Advisor for Women and Technology ในสำนักงานเลขาธิการ Global Women's Issues นะคะซึ่งเธอได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโปรเจกต์ที่ช่วยขยายฐานการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทั่วโลกไปยังประเทศกำลังพัฒนาซึ่งนอกจากนี้นะคะเธอยังเคยดำรงตำแหน่ง CIO หรือว่า Chief Innovation Officer ให้กับภาครัฐภาคสังคมหลายแห่งนะคะสร้างชุมชนที่ปลอดภัยให้พื้นที่ประสบภัยธรรมชาติวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าความขัดแย้งหรือว่าการเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิจัยและผู้อำนวยการบริหารที่ US Agency for International Development หรือว่า USAID นะคะก็คือเป็นหน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศสหรัฐซึ่งเธอใช้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมหลากหลายมากเพื่อช่วยเหลือด้านการพัฒนาในพื้นที่อ่อนไหวพื้นที่ที่เผชิญความท้าทายจากปัญหาต่างๆทั่วโลกมาแล้วนะคะซึ่งก่อนจะทำงานภาคสังคมก่อนที่จะผันตัวเองมาทำงานให้ภาครัฐแล้วก็ภาคสังคมเนี่ยค่ะแอนเมชางเนี่ยเขา เริ่มต้นอาชีพในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในซิลิคอนวัลเลย์นะคะ กับหลากหลายบริษัท รวมถึง Apple และ Google ด้วยนะคะ ซึ่งที่ Google เองเนี่ย เธอเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าทีมอะค่ะ
ครับผม
ในฐานะเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมสำหรับตลาดใหม่ เธอเป็นคนพัฒนาโครงสร้างวิศวกรรมของแอปพลิเคชัน และก็บริการบนมือถือที่ทำรายได้ให้กับ Google ให้เติบโตเพิ่มขึ้น 20 เท่าในเวลาเพียง 3 ปีเท่านั้นภายใต้การนำของเธอนะคะ ซึ่งแอนเมชางเนี่ยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งใน 23 Most Powerful LGBTQ+ People in Tech โดย Business Insider ในปี 2019 แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร
อืม
20 Top LGBTQ Entrepreneur Executives and Thought Leaders โดย Global Shakers ในปี 2019 อีกด้วย
ครับ
แอนเมชางเขาไม่เคยปิดบังตัวตนของเธอเลยนะคะ เขามุ่งมั่นในการส่งเสริมความหลากหลาย แล้วก็สนับสนุนให้คนเนี่ยก้าวข้ามข้อจำกัดของอัตลักษณ์ทางเพศ เพื่ออะไรเพื่อสร้างสังคมเพื่อทุกคนที่เท่าเทียม แล้วก็ไม่ลืมนำความเชี่ยวชาญในแบบของตัวเองเนี่ยมาพัฒนาสังคมโลกด้วยค่ะ
ครับผมครบถ้วนทั้ง4ท่านแล้วนะครับผมที่เรานำมาเล่าถึงความสามารถและการยืนหยัดต่อความหลากหลายทางเพศซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีเพียงแค่4ท่านนี้นะครับผมยังมีอีกหลากหลายท่านที่เราขอชื่นชมแต่อาจไม่ได้กล่าวถึงในซีรีส์ในครั้งนี้นะครับผมซึ่ง
ค่ะ
Tech by True Digital Podcast ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเดือนแห่งความภาคภูมิใจด้วยการเชิดชูและยกย่องบุคคลที่ไม่เพียงช่วยสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้หากแต่ยังพยายามเอาชนะมายาคติ ต่อสู้เพื่อการยอมรับเชื่อมั่นสนับสนุนส่งเสริมผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจให้ใครก็ตามได้ก้าวข้ามข้อจำกัดอัตลักษณ์ทางเพศเพื่อได้ดำเนินชีวิตทั้งความจริงและความฝันในแบบฉบับของตนเองนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ในซีรีส์ Beyond Gender นะคะ ครั้งหน้าค่ะบิ๊ก เราจะพาไปดูสวัสดิการของบริษัทเทคทั่วโลกนะคะ รวมถึงที่ไทยด้วยเนาะ
ครับ
ที่เปิดรับความหลากหลายของอัตลักษณ์ทางเพศ ไปดูกันว่าเขา มีสวัสดิการอะไรที่ทำให้คนเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสนุก
อ่า
สบายใจแบบไม่มีอะไรมากั้น
ครับ
<laughs> แบบเป็นคำใหม่นะ แบบไม่มีอะไรมากั้นนะคะ
<laughs>
จะมีที่ไหนบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับผม คุณผู้ฟังสามารถติดตาม Tech by True Digital ทั้งบทความและพอดแคสต์ที่เป็น Original Content จาก True Digital Group ได้ ด้วยการกดติดตามพวกเราทางช่องทางดังต่อไปนี้ครับผม ถ้าชอบอ่านสามารถเข้าไปอ่านได้บนช่องทาง Official ของเรานะครับผม ทั้งเว็บไซต์ Blockdit หรือจะเข้าไปอ่านที่ True ID ในหัวข้อข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เช่นกันครับผม รวมถึงเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ LinkedIn ที่จะคอยโพสต์อัปเดตว่าบทความใหม่ๆของเรานั้นพร้อมให้ทุกท่านอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือถ้าคุณเป็นคนชอบฟังนะผมรับฟังพอดแคสต์ได้ที่ Blockdit YouTube และ Spotify เพียงค้นหารายการพอดแคสต์พิมพ์คำว่า Tech by True Digital Podcast ครับผม อย่าลืมกดติดตามและรับชมคอนเทนต์จากพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้เราสองคนทั้งนุ่นและบิ๊กลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ